ตอนนี้อยู่กันที่ผาหัวสิงห์ป่ะเราไปดูวิวกัน เว้นระวังลื่นนะ อะไรนะ ไปเดินนะครับ ทางก็จะรกๆนิดนึง มีพี่หมาเดินตามเรามาด้วยอ่ะ <laughs> มาคุมมาคุม <laughs> โอ้โห มาดูวิวกัน มีธงชาติปักตรงนั้นด้วย เบสสวยไหมครับ โอ้ยเดี๋ยว <laughs> ถอยถอยถอยโอ้โห ระวังตกนะ ไปเดินมานี่แล้ว จับมือไว้ด้วย จับมือไว้ด้วย ล้อมรอบไปด้วยภูเขา สวยไหมสวยไหม ทั้งสวยและทั้งเสียว ขอชำเลืองดูหน่อย โอ้สวยงามมาก อันนี้หมุน 360 องศา ฟืบ